เทศบาลเมืองพิชัยจัดโครงการอบรมอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสร้างเสริมความรู้ความเข้าใจ และทักษะด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้แก่อาสาสมัครในพื้นที่ เพื่อเป็นเครือข่ายในการเฝ้าระวัง ส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล ผู้ใหญ่บ้าน ประธานชุมชน อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก คณะครูและนักเรียนโรงเรียนพิชัยวิทยา ร่วมกิจกรรมณศาลาวัดต้นมื่น ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ภายในงานเทศบาลเมืองพิชัย ได้มอบเกียรติบัตรให้แก่นายประเสริฐอินปันบุตร อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกดีเด่น ประเภทบุคคลทั่วไประดับตำบล ซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และมีส่วนร่วมในการเป็นจิตอาสาในการดูแลและรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการขับเคลื่อนงานด้านสิ่งแวดล้อมในเขตเทศบาล และมีการบรรยายให้ความรู้ในเรื่อง สถานการณ์ปัญหาและผลกระทบเรื่องสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การคัดแยกขยะ และสาธิตการทำเสวียนกำจัดขยะอินทรีย์ เพื่อสร้างเครือข่ายในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำไปสู่การมีสุขภาพอนามัยที่ดีของประชาชนในตำบลพิชัย